วันนี้ครับช่วงสานาทีกับอายการแผ่นดินจะพาคุณผู้ชมครับไปไขข้อสงสัยทางกฎหมายที่ใกล้ตัวถือเป็นการครอบคุมเรื่องของสิทธิของบุตรนอกสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และแนวทางที่สามารถยืนยันความเป็นบุตรเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์มรดกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในวันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของบุตรนอกกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิ์ในการรับมรดกของบิดานะครับคำว่าบุตรนอกกฎหมายนะครับก็ เป็นกรณีที่บุตรที่เกิดจากการที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามบังมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเมื่อบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับบุตรที่คลอดออกมาก็จะมีสถานะทางกฎหมายกลายเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งของมารดาและของบิดานะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายบุตรจะมีสถานะทางกฎหมายเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายแค่ทางฝั่งของมารดาแต่เพียงคนเดียวนะครับสิทธิ์ของบุตรนอกกฎหมายในทาง ก,ก่อนอื่นต้องทาความเข้าใจก่อนว่าในกรณีที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับแล้วก็คลอดบุตรมาระหว่างนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายมีทางออกให้นะครับว่ากรณีไหนบ้างที่สามารถที่จะทําให้บุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเปลี่ยนถานะมาเป็นบุตรได้ชอบด้วยกฎหมายได้นะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1,547นะครับก็ได้กําหนดไว้นะครับว่าบุตร โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ är, ถ้าเป็นกรณีที่บิดามารดานะครับได้จดทะเบียนสมรสกันภายหลังนะครับกรณีที่1นะครับกรณีที่2ก็คือ,อ ى, บิดาจดทะเบียนว่าเป็นบุตรนะครับหรือว่าภาษาชาวบ้านเราจะเรียกว่าการจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเป็นกรณีที่ศาลพิาพากษาว่าเป็นบุตรนะครับซึ่งถ้าหากได้ดําเนินการตามข้อใดข้อหนึ่งนะครับทั้ง3ข้อดังกล่าวแล้วเนี่ยบุตรดังกล่าวก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับจาก บุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไกลามาเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดาครับและก็จะเกิดสิทธิในทางกฎหมายมรดกโดยสมบูรณ์ทุกประการเหมือนบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับสำหรับสิทธิในทางมรดกของบุตรนอกกฎหมายนะครับจริงๆแล้วกฎหมายก็ค่อนข้างที่จะให้การคุ้มครองอยู่ในระดับที่ที่พอสมควรอยู่นะครับแม้ว่าจะไม่มีการจดทะเบียนสมรสของบิดามารดานะครับหรือว่าบิดาไม่ได้มีการ จดทะเบียนร,รับรองบุตรนะครับหรือว่าสารไม่ได้มีคําพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีพฤติการนะครับเ,เกีก่ยวกับการให้การอุปการะเลี้ยงดูการแสดงออกกับบุคคลทั่วไปว่าเป็นบุตรนะครับการาให้ใช้นามสกุลในกรณีแบบนี้นะครับก็จะทําให้เด็กที่ท,ที่ข้อออกมาจากบิดามารดาที่ไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในทางกฎหมายมอดกนะครับเท่าเทียมกับทายาทโดยทาคนอื่นๆทุกประการนะครับก็ฝากไว้ว่าถ้าจะรับรองสิทธิ์ของเด็กนะฮะบ,บางทีเราอาจจะมีบุตร ออกมาโดยที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยแต่เมื่อ,อมีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีให้การรับรองนะครับอา,อาจจะให้การรับรองในทางกฎหมายนะครับจดทะเบียนรับรองบุตรหรืออาจจะให้การรับรองโดยพื้นที่ไหนก็ได้ครับเพื่อจะทําให้เด็กคนนี้เกิดเสร็จในทางกฎหมายมอดดกขึ้นครับ